เหมือนกับการมีบุตรอยากเป็นแม่คนก็ต้องได้เป็นค่ะอายุเท่าไหร่
ครับ เอ อนี่ข่าวแปลกมาก แล้วยังไงอะครับเนี่ย
อายุเท่าไหร่ไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ปัญหาค่ะอายุเจ็ดสิบก็มีลูกได้อ่ะไปดูค่ะผู้หญิงที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแม่นะคะเป็นชาวอินเดียต้องชมคุณหมอและชมคุณแม่กับคุณพ่อป้ายแดงด้วยนะคะเนี่ย
เออ มีลูกได้โอ้โฮครับ นี่เหรอ อา โอ้โฮนี่เหรอคุณพ่ออายุเท่าไรเนี่ย <chuckles>
ใช่คุณพ่ออายุเจ็ดสิบห้าปีค่ะคุณแม่อายุเจ็ด้สิบนะคะโดยมีคุณหมอนเรศเป็นผู้ดูแลชื่อเหมือนคนไทยเลยค่ะเด็กเกิดจากการทำ
โอ ครับ
ไอ วี เอฟ หรือว่าเด็กหลอดแก้ว
โอ้
ต้องเรียนก่อนว่าผู้หญิงวัยเจ็ดสิบเนี่ยการตั้งครรภ์ตามธรรมชาติเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่มีประจำเดือนไม่มีรังไข่อะไรไม่ผลิตไข่อีกต่อไปแล้วค่ะแต่คุณหมอเขาเก่งมากเขาบอกว่าผู้หญิงทุกวัยสามารถตั้งครรภ์ได้ด้วยความช่วยเหลือทางการแพทย์แล้วมันก็เป็นจริงแล้วค่ะคุณห้มอทำให้เด็กคนนี้เกิดมาลืมตาดูโลกได้คุณแม่ใหม่ๆหมาดๆอายุเจ็ดสิบนี่บอกว่าดิฉันรอมาสี่สิบปีแล้ว
ครับ เออ เออ โอ ครับ เออ
วันนี้ได้เป็นแม่แล้วนะคะดีใจด้วยค่ะกับคุณชีวันเพ็ญราบารีนะคะ
โอ
กับสามีคุณมาทารีอายุเจ็ดสิบกับเจ็ดสิบห้าปีอะค่ะคุณสุวิทย์
้ครับ โอ้โฮ นะเออ เป็นความหวังนะครับสำหรับสวตั้งหลายที่บอกอยากจะมีลูก <laughs> สนใจ
สนใจไหมคะ
สนใจนี่นะ
เออคุณสุวิทย์อยากมีอีกเหรออีกสักคนหนึ่ง
<laughs> เออไม่มีสิ ยังไม่มีลูกสักที
อ้าวเหรอ
คุยขโมงบ่ายสามโมงคุยขโมงบ่ายสามโมง